นะคะอันนี้ รัฐบาลนะทุกคน ส่วนตัวปอไม่ได้ให้ตัวเด่น นะคะปอไม่ได้ให้ตัวเด่น นะคะปอไม่ได้ให้ตัวเด่น เลขที่ชอบ ที่สุด เมื่อวาน <laughs> อะไรนะ5590เนาะตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ น่าจะได้โตดกัน640คน นะคะ รัฐบาล เดี๋ยวหวยซองแม่อยากได้วันไหนเอาตอนเย็นนี้เลยไหม ถ้า3 ทุ่มจะมีคนดูปอไหมแม่ ถ้า3 ทุ่มนี่จะมีคนดูปอไหม3 ทุ่มนี่จะมีคนดูปอไหม มาใหม่ใช่ไหมคะทุกคนมาใหม่กันหมดเลยใช่ไหม สวยมากอะค่ะ รัฐบาลปอไม่ให้ตัวเด่นนะเพราะว่าตัวเด่นบางครั้งมันอาจจะไม่เข้าเนาะ722 28คนดู30กว่าคนละ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามเพจกันด้วยนะ ลอตเตอรี่เดี๋ยวนะคะลอตเตอรี่เนี่ยปอให้ทุกคนดูแล้วแหละ <coughs> ปอซื้อกับกองสลากเนาะ529เนาะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ เอา800ศูนย์มีอีกไหมปอคิดว่าศูนย์น่าจะยังมีอยู่ค่ะแต่น่าจะเป็นหลัก10หรือ100ปอคิดอย่างนี้ นะคะอู้800คนดูแล้วเดี๋ยวรอคน แป๊บหนึ่งนะคะเด่นปอไม่ให้นะ เด่นปอไม่ให้ นะคะเลข3ตัวทุกคนฟังให้ดีขอนอยรวมนะคะจ้าเดี๋ยวให้ค่ะ3ตัว ของปอให้หางเดียวนะคะ ไม่ได้ให้หลายหาง นะคะ3ตัวตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะ คิดว่าเดี๋ยว แต่กะใจหนึ่งกับแบบว่า โตเด่นอ่ะปอบ่ค่อยมาก เมื่อวาน90ปังๆโอเค จะถึง900แล้วอ่ะ ถ้างั้นปอไม่ให้เด่นนะ ชุดนี้เฉพาะ วันที่1เฉพาะคนที่อยู่ในไลน์นี้นะ ปอจะบอกว่ายังไงดีคะทุกคน เลขของปอจะมีอยู่แค่4หาง อันนี้ปอบอกตรงๆเลยนะคะของปอจะมีอยู่แค่4หาง ของปอจะมีอยู่แค่4หาง ตัวหนึ่งตอนเย็น ป้าด 1,200 เลยบอก ตัวที่ให้เน้นนะคะ เดี๋ยวรอเอาฮานอยก่อนเด้อใครที่ตัวที่ให้เน้นนะ เดี๋ยว ตัวที่ให้เน้น ปอจะขีดเป็นอันนี้เอาเนาะ แม่แคปหน้าจอนะ แล้วพิมพ์เลข095มาให้ปอหน่อย23นี่มีโอกาสมาล่าง3ตัวเนี่ย ใครอยากตัดเล่นแค่0 9 9 9 5กับ09พอนะ50มันออกไปละ50มันออกไปละ51นี่มีโอกาสมาล่างนะคะ2ตัวนี้มีโอกาสมาล่าง แต่995เนี่ยปอคิดว่าน่าจะขึ้นบน นะคะแคปหน้าจอนะแล้วกดเลข095ขึ้นมา แม่ซื้อไว้หน่อยเด้ออย่าว่าปอไม่บอก อย่าว่าปอไม่บอก นะคะ รัฐบาลนะเดี๋ยวรออีกของปอจะมีเลข2ตัวจะมีแค่4หางปอปล่อยไปเลย3หาง เน้นที่95แล้วก็095นะคะ51 23กับ51ปอคิดว่าถ้ามาลงล่างนะ แต่ซื้อบนล่างนั่นแหละ แต่เขาเรียกว่าอะไรอะแม่ แต่ซื้อบนล่างแต่เน้นที่ล่าง2ตัวนี้นะซื้อบนล่าง แต่เน้นที่ล่าง95ปอบอกตั้งนานแล้วนะ ปอบอกตั้งแต่หลายวันแล้ว95น่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ อย่าลืมจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ แม่ซื้อไว้หน่อยเด้อนี่ แม่ซื้อไว้หน่อยเด้อ อย่าว่าหนูบดอย่าหนูมักแห้งอีดีหนูซื้อไว้หลายอีดีตัวนี้ นี่นะคะหนูชี้ไว้เลย น้องปอ <laughs> น้องปอเพื่อหา605ใช่ไหมเด้อวะสัน เลขของปออันนี้ปอบอกตรงๆนะเลขของปอส่วนมาก นะคะ6 6ไม่ค่อย9ไม่ค่อยกลับเป็น9เท่าไหร่ ส่วนมากนะคะส่วนมาก นะคะ9590พอ50มันออกไปละ นะคะ